ครับกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับเนาะ อ้าวบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับมันมาพ้อกันคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็เป็นอ่าวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันพุธนะครับวันพุธแรมแปดค่ำนะครับเดือนห้าครับมื้อนี้ก็เป็นวันแรงงานนะครับเนาะเป็นวันหยุดนะครับทั่วประเทศนะครับเนาะ เอาเฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกับแนวทางลาวพัฒนาคือเก่านะครับเนาะสำหรับแนวทางหมู่บ้านนะครับแนวทางหมู่บ้านก็ปรากฏว่าเขาอยู่สามน้อยนะครับเนาะ เข้าไปทางพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับเนาะ พิเศษก็ได้แค่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับหมู่บ้านก็เข้าตัวตรงเนาะหมู่บ้านบ่มีตัวกลับจากตัวนะครับได้เอ่อเข้าไปทางหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ สองสี่นี่เขาอยู่สองครั้งนะครับไปทางปกติกับ วี ไอ พี นะครับเนาะ ส่วนปกตินี่ก็ไปเข้าสามตัวโต๊ดนำนะครับเนาะแอดให้ไปทางสองหกสี่นะครับแต่ว่าปรากฏว่าออกไปทางหกสองสี่นะครับเนาะเอาผู้ใดติดตามแนวทางของแอดกับคงสิโชคสิหมานกันไปนะครับวันนี้ก็มาตามกันต่อครับสิได้แนวทางตัวใดครับก่อนสิเมืองที่เก่านะครับเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะเวลาลงแนวทางบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดของย่านาคีนะครับเนาะก็จะได้แจ้งเตือนอยู่หน้าเว็บของพี่ของน้องเนาะครับเนาะครับ เอามื้อนี้ก็นำโชคนำหมานมาฝากคือเก่าครับผมมื้อนี้อ่าโชคหมานทั้งบ่ว่าจะเป็นฮานอยบ่ว่าจะเป็นลาวนะครับสามารถไปนำพิจารณานำกันได้นะครับเนาะ เอาแนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายรูดมาคือเก่าครับเจ็ดเด้อครับเด้อมื้อนี้นำมาฝากคือเจ็ดครับผมอ่า มักวิ่งมักรูดครับเจ็ดครับมื้อนี้เนาะเอาส่วนสองตัวนะครับสองตัวจับออกมาให้นะครับก็รู้สึกว่าจะมีสามสี่ครับสามสี่หกเจ็ดครับหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองครับ แล้วก็แปดศูนย์ครับแปดศูนย์แล้วก็สองเก้านะครับสองเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับเนาะ เอาส่วนสามตัวครับสามตัวมื้อนี้ครับให้ไปทางสองแปดศูนย์นะครับเด้อสองแปดศูนย์กับอ่าสองสามศูนย์นะครับเนาะ สองแปดศูนย์ สองสามศูนย์นะเอามื้อนี้มีเบิ้ลนำด้วยครับเด้ออาจจะมีเบิ้ลนำนะครับฝากไว้นำจากสามตัวพิจารณานะครับเนาะ สามคู่ครับได้แก่สามสามนะครับเด้อเบิ้ลครับสามสามหกหกสองสองครับเอาผู้ใดมักเบิ้ลกันลองไปพิจารณามึงนะครับเนาะเอากะตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้ไปทางหกเจ็ดนะครับเด้อหกเจ็ดแปดศูนย์ครับแปดศูนย์สามศูนย์นะครับเนาะตัวเด่นสามตัวให้ไปทางสองสามศูนย์ครับสองสามศูนย์ครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณนะครับผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้ครับ คลิปนี้ย้ำอีกทีนึงครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับมึงแค่เป็นแนวทางเท่านั้นครับวันนี้โชคมันๆนะครับเรื่องบนเรื่องล่างเรื่องน้อยเรื่องลาวครับสวัสดีครับ